สวัสดีครับ วันนี้เรามาหากุ้งบนดอยครับ นี่กุ้งบนดอยนะครับ นี่
ปิเปะ
ปิเปะ
ไอ้ตัวอะไร
นะครับ ดิ้นแนวๆอยู่นะครับ ไปหา ไปหา นะครับ เรามาตามลำธาร บนดอย เนี่ยผมถือไฟอยู่เนี่ย มีคนถ่ายวิดีโอ <coughs> มืดกะ นี่ลงมาช่องเขานะเนี่ยครับ ลึกอยู่ มันต้องตักไว้ข้างๆมาลุง โอ้ นี่ได้หลายตัวเลยครับ นี่กุ้ง กุ้งเต้นเนี่ยครับ กุ้งฝอยน่ะ หลายตัวเลย ก็ตักแบบนี้ครับ นานอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงอ่ะ <coughs> ได้พอกินค่อยกลับบ้าน วิถีแบบนี้เขาไม่ต้องการความรวยกันหรอกครับ เขาแค่พออยู่พอกิน <coughs> วันนี้ได้ปูตัวใหญ่เลยนะครับ โอ้โห เนี่ยจะรู้ว่าป่าไม่ได้ยินเสียงน้ำไหม ไม่รู้ มันมองไม่ค่อยเห็นหรอก เนี่ยโขดหินเนี่ย กูเดินในโขดหินทั้งนั้นเลย เนี่ยตักไปข้างๆเนี่ย เนี่ยมันจะอยู่แบบนี้ นี่ เนี่ย น้ำก็ไหลแรงพอประมาณครับ เนี่ยครับ ได้สามสี่ตัวเลย กุ้งหรือปลาซิว โอ้ นี่หลายตัวเลยเนี่ย อุ้ย นี่กุ้งกับปลาอะไรเนี่ยเต็มเลย เนี่ยนะเต็มเลย โอ้ เนี่ยครับ ปลาซิวปลาสร้อยเต็มเลยน่ะ มองไม่ค่อยชัดนะ ชัดแล้ว แล้วมองมันอยู่ข้างๆน่ะ มันอยู่ข้างๆเต็มเลยเมื่อกี้เนี่ย นี่นะครับ นี่โขดหินนี่ เห็นไหม นี่โขดหินเนี่ย อันนี้หุบเขานะเนี่ย ต้นไม้อยู่ข้างบนผมเนี่ย ผมถือไฟส่อง มันไม่ใช่ไฟฉายนะ ถ้าไฟฉายมันจะส่องได้ไกล ไฟแบต อันนี้ถือไฟเหมือนไฟตะเกียง ภาษา ภาษา ปลาหลดตัวใหญ่ งั้นเราเดินไปข้างหน้าใช่ไหม เนี่ยครับ น้ำก็ไหลเชี่ยวอยู่ ลุงมันจะอยู่แถวๆนี้แหละ โอ้เนี่ยครับ ผมถือกล้องมาอัดนะเนี่ยโทรศัพท์ ทั้งกลัวตกน้ำ อันนี้ลิ้นฟ้า มันแก่แล้วนี่ลุงลิ้นฟ้าเนี่ยเนาะ มันแก่แล้วเนี่ย ได้ไหมล่ะ เนี่ยครับกุ้งนี่ลุงเอามาดูหน่อยดิ เนี่ยครับตัวใหญ่อยู่เนี่ยครับเนี่ยโอ้โหเนี่ยเหมือนกุ้งเลี้ยงเลย เกือบเท่านิ้วก้อย มีกล้ามใหญ่ด้วย นี่ผมเป็นคนถือกล้องครับ อันนั้นนั่นตัวอะไรวะ นั่นน่ะ น่าดิ้นอยู่น่ะ ไส้เดือนเหรอ
เออใช่
นี่มันจะอยู่ขอบๆแบบนี้เนี่ย เนี่ยครับสองกุ้งนั่นนี่ปลามีกุ้งด้วย โอ้นี่ตัวใหญ่เลยนะนั่นน่ะ
นะ
นี่ ได้ไม่รู้ว่าได้ตัวหนึ่งเนี่ยครับ
เนี่ย
ได้หนึ่งตัว
ได้ตัว เดี๋ยวแล้วได้กี่ ได้กี่มันแล้ว ปลาอย่างนี้ ปลากาไปแก้กันเหรอ ไม่ใช่เหรอ
โอ้ย อันนี้ปลา อันนี้ลูกอ๊อด กินได้ใช่ไหม
ได้
เออ ไปเลย แล้วเมื่อกี้เจอปลาอะไรตัวใหญ่เนี่ยเมื่อกี้อะ อยู่แถวๆเนี้ย ไปแล้วมั้ง
ปลาชิโกลเหรอ ตัวน่ะ
ไหนครับ
ลูกหยัง ลูก
ลูกอบ ลูกอ๊อด ลูกอ๊อด
ลูกอ๊อดกันนะ
ลูกอ๊อดกับกุ้งครับเนี่ย ดูทางที่มานี่นะครับ เนี่ยข้างหน้านี่เป็นไม้กีดขวางแล้วก็เป็นลำธารน่ะ อันนี้ไม่หลุดใช่ไหมเนี่ย ถ้าหลุดนี่เรียบร้อย <laughs> ลุงเป็นจะได อ้ายมาสี่คนครับวันนี้ เนี่ยผมมองไม่เห็นทางเลยมืด เพราะที่ส่องนี่มันส่องไกลไม่ได้ ไม่ได้สักตัวครับ ไปข้างบนใช่ไหม ไปทางนู้นใช่ไหม ได้ยินเสียงน้ำไหมครับ เออ อันนี้ปัดออก ลื่นด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยมันจะมีหมากคันๆ หน่อย อ้ายมาสี่คน เนี่ยเซคือมาทางนี้ นี่นะครับ ป่า อันนี้ของผมมันเป็นไฟถือเฉยๆ เห็นไหมนะครับ ไฟสองดวงเดินมาแล้ว ใช้แถวบ้านผมเรียกสวิง ภาษาอีสานเรียกสวิงช้อนเอา แต่ทางภาษาอื่นเรียกอะไรผมไม่รู้ ช่วงนี้เป็นเดือนหงายนะครับเนี่ย เดือนหงายเดือนมืดไม่รู้ เพราะมันอยู่ข้างล่างเขา ต้นไม้บดบัง ลุงตัวนี้กะ